สิ่งที่พวกเรา ชาวมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี รอคอยและกำลังจะมาถึง ก็คือปีเก่า กำลังจะจากไป และปีใหม่ กำลังจะมาถึง ทุกคน คงมีความหวังเช่นเดียวกันครับ ที่อยากจะเห็น ปีใหม่ เป็นปีแห่งความสุขและความสมหวังของพวกเราทุกคนในโอกาสนี้ ผมขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่แต่ละคนนับถือ ได้โปรด ประทานพร ให้ทุกคนมีความสุข ประสบความสำเร็จ และปีใหม่เป็นปีแห่งความเจริญก้าวหน้า ทั้งส่วนงาน ส่วนตน และชีวิตครอบครัว ขอให้ทุกคน มีความสุข มีความสมหวัง มีความสำเร็จ และมีความเจริญก้าวหน้าตลอดปีและตลอดไปครับ
คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษาที่รักยิ่งทุกคน จะขึ้นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด แล้ว ขอให้ทุกท่าน ได้มีสุขภาพใจ และสุขภาพกายที่แข็งแรง อากาศอาจจะหนาว สำหรับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น มีความสำคัญกับพวกเรา ชาวมทสอย่างยิ่ง เพราะเป็นปีที่เราจะต้องเตรียมการให้พร้อม สำหรับการเฉลิมฉลอง ยี่สิบห้า ปีมทส หรือที่เรียกว่ารัชดามทส ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นอกจากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั้น ประชาคมอาเซียนก็จะเป็นประชาคมเดียว แล้วจังหวัดนครราชสีมาอันเป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนั้น ก็อยู่บนเส้นทางความเชื่อมโยงอาเซียน ที่เราเรียกว่าอาเซียน Connectivity แน่นอนที่สุดครับ ในฐานะที่เราเป็นสถาบันการศึกษา ที่มีชื่อเสียง เป็นหนึ่งในเก้ามหาวิทยาลัยวิจัยแห่งชาติ เราอยากให้มหาวิทยาลัยของเราเป็นศูนย์รวมหรือศูนย์กลางการศึกษาที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Education Hub เราอยากให้มหาวิทยาลัยของเราเป็นที่รวมองค์ความรู้ทางด้านการขนส่งและการสื่อสารโลจิสติก ที่เรียกว่า Transportation Hub และ Communication Hub เราต้องการให้มหาวิทยาลัยของเราเป็นศูนย์รวมทางการแพทย์ที่เรียกว่า Medical Hub โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั้น เราจะเริ่มเปิดดำเนินการโรงพยาบาลขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ เตียง และขณะเดียวกันก็จะสร้างโรงพยาบาลขนาดใหญ่ขึ้นมาก คือ แปดร้อย เตียง รวมๆกันแล้วโรงพยาบาลที่มหาวิทยาลัยจะดูแลนี่จะมีขนาดประมาณพันเตียง ซึ่งเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ นอกจากนั้นประชากรครับ เมื่อเรามีสนามบินที่อำเภอเฉลิมพระเกียรติไม่ได้ใช้งาน และรัฐบาลมีดำริที่จะให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมการบิน แล้วก็เป็นศูนย์ซ่อมอากาศยาน มหาวิทยาลัยของเรามีการผลิตบุคลากรวิศวกรทางวิศวกรรมอากาศยาน เราก็ต้องการที่จะเป็นเรียกว่าเป็นศูนย์กลางทางอุตสาหกรรมการบิน เป็นศูนย์กลางแห่งการซ่อมอากาศยาน อากาศยานในความหมายนี้ก็คือพวกเครื่องบินนี่แหละ และถ้าเป็นไปได้กิจกรรมเฉลิมฉลองในปี ห้าแปด นั้นเนี่ยก็จะมีกิจกรรมทั้งระดับนานาชาติ เช่นอาจจะมีการแข่งขันฟิสิกส์สัประยุกต์ระดับนานาชาติ มีกิจกรรมร่วมกับสมาคม เอ ยู เอ พี กับนานาชาติ กิจกรรมระดับชาติ เช่นการประชุมวทท การประชุมวิชาการประจำปีทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย อย่างนี้เป็นต้น นอกจากนั้นเราอาจจะจัดงานที่เรียกว่าเปิดบ้านหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Open House มีเอาผลงานทางวิชาการไม่ว่าสิ่งประดิษฐ์หรือผลงานที่รับการตีพิมพ์นี่ออกแสดงให้พี่น้องประชาชน ให้เยาวชนของชาติได้มาชื่นชมสัมฤทธิผลของการที่เรามีอายุ ยี่สิบห้า ปี นั่นเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่ามีความสำคัญ ท้ายที่สุดในฐานะที่เป็น ซี อี โอ เป็นหัวหน้าทีม ก็ยังขอร้องให้ประชากรทุกกลุ่มทุกเหล่า ไม่ว่าเพื่อนคณาจารย์ ไม่ว่าบุคลากรหรือลูกๆนักศึกษาเนี่ยได้ทำการหนักต่อไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นจึงบอกว่าให้สุขกายและก็สุขใจ เพราะ กายดีใจดีเนี่ยมันจะทำให้มีสติ มีสมองและทำให้เกิดปัญญา เพราะฉะนั้นในโอกาสที่จะเถลิงศกใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผมมีคำกลอนที่ตัวเองก็ คิด และก็คิดว่าพวกเราควรจะได้ในสิ่งพวกนี้ สั้นๆนะครับ ก็พยายามที่จะ ให้มันมีความ สอดคล้องสอดรับนิดหนึ่ง โดยมีคำอยู่สองคำ ที่อยากให้พวกเราได้ฟังตาม มีคำว่าเจริญ กับคำว่าขอ เจริญรัก พรักพร้อมในชีวิต เจริญจิต เจริญจิตและเจริญกิจ ก้าวหน้าพาสุขขี เจริญทรัพย์เงินทองกองทวี เจริญสีปีใหม่ สุขกายใจ ขอชีวิตได้งดงาม ตามที่ฝัน ขอทุกวัน เป็นวัน ที่สดใส ขอทุกก้าว ที่ก้าวเดิน อย่างมั่นใจ ขอปีใหม่ ก้าวได้ไกล ไปกว่าเดิม ฝากพรอันนี้ ฝากคติอันนี้ให้แก่ประชากรมทสทุกคน สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับ
เนื่องในวาระดิถีวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก ช่วยดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข สดชื่น สมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาตลอดปีและตลอดไปค่ะ
สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ดิฉันในนามของคณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก รวมทั้งดวงวิญญาณของท่านท้าวสุรนารี จงดลบันดาลให้คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จงประสบแต่ความสุข ความสำเร็จ และสมหวังตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่ขอให้สุข หมดสิ้นทุกข์กายจิตมิผิดผัน อายุมั่นขวัญยืนสี่หมื่นวัน มีผิวพรรณผ่องนวลเย้ายวนชม ปรารถนาเงินทองกองท่วมฟ้า ทำการค้าร่ำรวยไปสวยสม มียศศักดิ์รักใครใคร่ภิรมย์ ขอให้กลมเกลียวกันและมั่นคง
เนื่องดิถีวาระดีขึ้นปีใหม่
อวยพรให้ใจผ่องแผ้วดั่งแก้วกล้า
ให้สิ่งดีสิริศรีเยือนทุกครา
ชื่นชีวาประสบสุขทุกยามเอย
Happy New Year twenty fourteen.
เย้
สวัสดีครับ กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประภัสเป็นตามวา รองผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษา ในนามตัวแทนของผู้อำนวยการศูนย์บริการการศึกษา บุคลากร ศูนย์บริการการศึกษาทุกท่าน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก คุณท้าวสุรนารี หลวงพ่อคูณที่เคารพ ดลบันดาลให้กับผู้บริหาร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี คณาจารย์ บุคลากร และนักศึกษาทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้าในชีวิต ปราศจากโรคภัยเบียดเบียน ขอให้สำเร็จในสิ่งที่มุ่งหวังไว้ทุกประการ ศูนย์บริการการศึกษา ในฐานะหน่วยงานสนับสนุนของมหาวิทยาลัย มีหน้าที่รับผิดชอบด้านงานทะเบียนและประมวลผลการศึกษา ซึ่งเกี่ยวข้องกับนักศึกษาตั้งแต่รับเข้าศึกษาจนกระทั่งสำเร็จการศึกษา ให้บริการแก่คณาจารย์ บุคลากร ผู้ปกครอง และหน่วยงานภายนอกมหาวิทยาลัย โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ศูนย์บริการการศึกษา มีนโยบายในการนำระบบมาตรฐานคุณภาพ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชัน สองพันแปด เข้ามาสู่พัฒนาระบบคุณภาพของศูนย์บริการการศึกษา เราศูนย์บริการการศึกษา มุ่งมั่นให้บริการด้วยคุณภาพ สร้างความประทับใจแก่ผู้รับบริการ สุขสันต์วันปีใหม่ ขอบคุณครับ
เนื่องในศุภวาระดิถีขึ้นปีใหม่ คณะกรรมการดำเนินการ และพนักงานสหกรณ์ออมทรัพย์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จำกัด ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในจักรวาล ได้มาดลบันดาลให้สมาชิกสหกรณ์และบุคลากรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีทุกท่าน ประสบแต่ความสุขในกายและใจ ความเจริญในการดำเนินชีวิตในหน้าที่การงาน และผ่านพบในสิ่งที่ดีๆ ตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และตลอดไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ชูชัยเชิด ให้ล้ำเลิศด้วยสิ่งดีและมีผล ขอคุณพระรัตนตรัยจงช่วยดล สุขบำเรอทรัพย์บำรุงถึงเกียรติเทิน ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้ ส่วนสารบัญและวิธีการ ขออำนวยพรให้ท่านผู้บริหาร บุคลากรทุกท่าน เพื่อนร่วมงานทุกคน มีเงินเป็นถัง มีทองเป็นกะละมัง ทรัพย์สินเป็นกองดั่งท้องพระคลัง ทำอะไรทุกอย่างขอให้
เฮงเฮงเฮงสวัสดีปีใหม่ครับ
อรุณฤกษ์เบิกฟ้าคราปีใหม่ ยิ้มสดใสเริงร่าฝ่าภัยผอง อธิษฐานจิตให้ไทยนั้นเรืองรอง สิ่งมัวหมองหมดสิ้นจากถิ่นไทย
วอนไตรรัตน์บันดาลประสานสุข ผู้คนทุกหมู่เหล่าต่างสดใส ไร้ระแวงแบ่งสรรปันน้ำใจ ต่างรักใคร่สามัคคีมีเมตตา
ทุกปัญหาคลี่คลายสลายสิ้น ทุกแดนดินเข้าใจไร้กังขา ต่างร่วมใจเป็นหนึ่งพึ่งธรรมา ใช้ปัญญาพินิจคิดปรองดอง
อรุณฤกษ์เบิกฟ้าคราปีใหม่ รวมดวงใจทุกดวงห่วงไทยผอง
ฟ้าแรกเริ่มอรุณอุ่นสีทอง อาบใจผ่องทั่วไทยปีใหม่เทอญ
As we step into two thousand fourteen, the year before ASEAN Community, the Internal Audit Unit wishes everyone to be the happy, healthy, and wise, with good health. Happy New Year and Happy Holiday.
สวัสดีชาวมทสทุกคนครับ จากพวกเราสถานส่งเสริมและพัฒนาระบบ เอ็ม ไอ เอส นะครับ ปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอให้ครอบครัวมทสของเราทุกคนมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ขอให้มีความโชคดีตลอดปีและตลอดไปครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนร่วมงานชาวมทสทุกท่านนะครับ ในโอกาสเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับ ชาวศูนย์เครื่องมือก็จะขอส่งความปรารถนาดีมาทักยังท่านนะครับขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและมีความสุขกับชีวิตครอบครัวตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ครับ
สวัสดีครับในวาระดิถีที่จะก้าวเข้าสู่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้นะครับผมก็ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งปวง จงดลบันดาลให้ผู้บริหารคณาจารย์ นักศึกษาและประชากรในมทสทุกท่านนะครับจงประสบแต่ความสุขสดชื่นสมหวังไม่เฉพาะแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด แต่ขอให้ประสบความสุขสดชื่นสมหวังตลอดไปทุกท่านครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
เนื่องในวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ชาวสำนักวิชาแพทยศาสตร์ก็ขออวยพรให้ทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความสำเร็จ
สุขภาพดีรับปีม้าทุกคนค่ะ สุขสดชื่นตลอดปีค่ะ
มีความสุขสมหวังดังใจค่ะ
หล่อสวยรวยสุขภาพดีค่ะ
Happy Happy ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ชาวมทสทุกคนนะครับ จากพวกเราชาวศูนย์คอมพิวเตอร์ ปีใหม่นี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอให้ทุกคนมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง สุขสันต์ตลอดปี โชคดีตลอดไปครับทุกคน สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ในนามของคณะผู้บริหาร บุคลากร ศูนย์นวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ท่านอุดมด้วยศีล สมาธิ และปัญญาตลอดปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดี
ปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ จากพวกเราชาวศูนย์นวัตกรรม เย้